จงจำไว้ การมาเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่สภาวะที่แท้จริงตามธรรมชาติของพวกคุณ เรื่องกระบวนการเกิด คำถาม ไคลออนที่รัก คุณจะสามารถบอกพวกเราเรื่องกระบวนการเกิดได้ไหม จากมุมมองของผู้ที่อยู่ณฟากฝั่งโน้นของม่านพราง จิตวิญญาณดวงดวงหนึ่งจะมีขั้นตอนในการกลับลงมาเกิดใหม่อย่างไรบ้าง คำตอบ มันเป็นกระบวนการที่ใหญ่เกินกว่าที่พวกคุณจะสามารถเข้าใจได้ แต่จงจำไว้ว่าการมาเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่สภาวะที่แท้จริงตามธรรมชาติของพวกคุณ ดังนั้นในตอนที่พวกคุณอยู่บ้านนั้น การเดินทางลงมาเกิดเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้น ก็เหมือนกับการไปทำงานในตอนเช้านั่นแหละ ซึ่งบางครั้งมันก็จะดูเหมือนว่าเวลาในการทำงานในวันนั้นมันช่างสั้นเหลือเกินก็มี แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พวกคุณก็ยังไปทำงานกันด้วยความรักและอย่างกุลีกุจอกันในความเหมาะสมทั้งหมดทั้งมวลของมัน และแม้แต่คนที่ได้วางแผนให้ตัวเองมีศักยภาพที่จะต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อย หรือตายอย่างน่าอนาถก็ตาม ก็ยังกุลีกุจอลงมาเกิดอย่างมีความสุขเลย เพราะว่าความตายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นอะไรที่มากไปกว่าการเปลี่ยนสถานะเลย เพราะว่าพวกเขามองว่ามันคือการเปิดประตูบานหนึ่งแล้วปิดอีกบานหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่าการเป็นมนุษย์โลกคือการทดลองครั้งสำคัญ ดังนั้นพวกคุณจึงแทบจะอดทนรอไม่ได้เลยที่จะได้กลับมาแสดงใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ฉันเคยบอกพวกคุณไปแล้วว่า พวกคุณจะไม่เข้าใจมันหรอก เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือขอบเขตการรับรู้และเข้าใจของพวกคุณ ลองเอากาลเวลาและระยะทางและความเป็นเส้นตรงออกไปดูสิ แล้วพวกคุณก็จะได้สิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าสวรรค์ล่ะ และเมื่อใดที่พวกคุณมายังโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณคิดว่ามันคือความจริงก็จะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย คำถาม ไคลออนที่รัก ฉันพบว่าคำถามและคำตอบในเว็บไซต์ของคุณช่างเป็นประโยชน์มากเหลือเกิน แต่ฉันก็มีอะไรจะถามคุณด้วยเหมือนกันว่า เพราะว่ามันสะกิดใจฉันมานานแล้ว แต่ว่าฉันยังหาคำตอบที่ไหนไม่ได้เลยว่าตอนนี้ หมายถึงช่วงเวลาที่ตั้งคำถามนะคะจากผู้แปล จำนวนประชากรของโลกมีจำนวนสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว ฉันสงสัยว่าก่อนหน้านี้จิตวิญญาณทั้งหมดนี้ไปอยู่ที่ไหนมา ก่อนที่จะมายังโลกใบนี้จนทำให้โลกมีจำนวนประชากรมากมายขนาดนี้ได้ คำตอบ ในสถานที่ที่พวกคุณเรียกกันว่า ณ ฟากฝั่งโน้นของม่านพราง ในโลกที่ไม่ใช่โลกทางกายภาพนะคะ จากผู้แปล มันจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในบ่อน้ำแห่งพระเจ้าจำนวนมากมายก่ายกอง ซึ่งมากมายเกินกว่าที่พวกคุณจะสามารถเข้าใจได้ ดวงดาวแต่ละดวงบนท้องฟ้า ทั้งที่สามารถมองเห็นได้ และที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เปรียบเสมือนเส้นผมแต่ละเส้นบนศีรษะของเทพ เพียงองค์เดียวเท่านั้น เพราะว่าจำนวนของพวกเรานั้นมีมากเกินกว่าที่จะสามารถนับได้ แต่ว่าพวกเราก็มีจำนวนจำกัด ดาวเคราะห์โลกของพวกคุณมีสิ่งมีชีวิตประเภทเทพชนิดหนึ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าพระเจ้า ก็อด อาศัยอยู่ ซึ่งตัวคุณเองก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ด้วย และหลายคนก็ได้เฝ้ารอคอยมานานแสนนานแล้ว เพื่อที่จะได้มามีส่วนร่วมในการทดสอบอันยอดเยี่ยมที่เรียกว่าโลกแห่งนี้ ดังนั้นที่ดาวเคราะห์โลกของพวกคุณมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ทยอยกันเข้ามาร่วมในการทดสอบนี้กับพวกคุณในดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีดวงนี้น่ะสิ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วจำนวนพวกคุณก็จะอิ่มตัว และถ้าภูมิปัญญาของมนุษย์โลกเป็นไปอย่างที่พวกเราคาดหมายเอาไว้แล้วก็ พวกคุณก็จะสามารถรับมือกับมันได้ ด้วยวิธีการที่มีสามัญสำนึกและอย่างมีเกียรติด้วย คำถาม ทำไมพวกเราต้องสร้างสรรค์ด้วยล่ะ ไคลออนที่รัก ทำไมพวกเราต้องสร้างสรรค์ด้วย เพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้จะมีการสร้างสรรค์นั้น ชิ้นส่วนต่างๆของพระเจ้าก็มีการดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความรักและความเมตตากรุณาอยู่แล้ว และก็อยู่กันฉันพี่น้องอยู่แล้ว ซึ่งสภาวะดังกล่าวนี้ มันก็น่าที่จะสมบูรณ์แบบดีอยู่แล้วนี่นา แล้วทำไมพวกเราถึงจะต้องสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยล่ะ ทำไมพวกเราถึงไม่พึงพอใจในสภาวะที่พวกเราเป็นอยู่ล่ะ ซึ่งก็เป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนี่นา คำตอบ สำหรับทวยเทพทั้งหลายที่พวกคุณเรียกกันว่าพระเจ้า ก็อด แล้ว การสร้างสรรค์มันก็เป็นเหมือนกับการหายใจของมนุษย์โลกนี่แหละ เพราะว่าณฟากฝั่งนี้ของม่านพราง มันจะมีความสนุกสนานอยู่อย่างหนึ่ง ที่มันจะเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ความศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเลย พวกคุณคิดว่าพระเจ้าคือพลังงานชนิดหนึ่งที่วันๆเอาแต่ร่อนไปร่อนมารอบๆสวรรค์เพื่อเฉลิมฉลองให้กับตัวเองอย่างนั้นหรือ คำตอบก็คือไม่ใช่เลย และคำจำกัดความของคำว่าสมบูรณ์แบบนั้นก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่หมายถึงการที่พวกคุณมีอิสรภาพในการสร้างสรรค์ความสมบูรณ์แบบขึ้นมาเอง พวกคุณไม่อาจที่จะเข้าใจจิตใจของพระเจ้าได้หรอก ถ้าพวกคุณยังมีจิตใจของมนุษย์อยู่แบบนี้ ซึ่งก็คงจะเหมือนกับการที่สุนัขของคุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพวกคุณวางแผนย้ายงานในอนาคตได้นั่นแหละ แต่นี่ไม่ใช่การดูถูกนะ เพียงแต่ต้องการยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่า ความเป็นทวิภาวะและมิติที่เป็นตัวเลขโดดๆมิตินี้ มันได้ครอบงำความคิดของพวกคุณไปแล้วเรียบร้อยอย่างสิ้นเชิง อย่างไรบ้างเท่านั้นเอง คำถาม มีการวางแผนวิธีการตายมาก่อนจริงหรือไม่ ไคลออนที่รัก ฉันสงสัยมาสักพักแล้วว่าก่อนที่จะลงมาเกิดบนโลกใบนี้ พวกเราได้มีการตัดสินใจเลือกเอาไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าเราจะตายเมื่อไหร่และอย่างไร ซึ่งถ้าใช่นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนบางคนมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดี ส่วนคนบางคนก็ตายตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือเพราะอุบัติเหตุใช่หรือไม่ แล้วมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของพวกเราบ้างไหม คำตอบ ณ ฟากฝั่งนี้ของม่านพรางไม่ได้มองว่าการตายของมนุษย์เป็นอะไรที่มากไปกว่าการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานแล้วรีเฟรชตัวเองใหม่ เรื่องนี้มันยากที่พวกคุณจะเข้าใจได้ เพราะว่าสำหรับพวกคุณแล้ว ความตายเป็นเรื่องที่เจ็บปวด ทุกข์ทรมาน และเศร้าโศกเสียใจ แล้วพวกคุณสามารถที่จะเข้าใจได้ไหมว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงได้ถูกกำหนดเอาไว้ด้วยแล้ว พวกเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของการเล่นละครบนดาวเคราะห์โลก เพราะว่าในละครเรื่องไหนๆก็ตาม ต่อให้คนคนนั้นถูกแทงตายโดยที่มีดยังเสียบคาอยู่ที่อกก็ตาม แต่พอละครปิดฉากลงแล้ว เขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วมาร่วมฉลองกับเพื่อนๆนักแสดงอยู่ดี เพราะว่านักแสดงทุกๆคนต่างก็จะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าการผจญภัยในละครเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ว่าในการแสดงบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้น โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณบอกพวกคุณว่า ชีวิตคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยต้องแสดงไปตลอดกาล น่าจะหมายถึงแสดงไปตลอดชีวิตของเรานะคะ จากผู้แปลค่ะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ไม่งั้นความท้าทายและการทดสอบนี้ก็จะไม่เป็นกลางขึ้นมาได้ ใช่แล้ว พวกคุณทุกๆคนต่างก็มีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณด้วยกันทุกคน ซึ่งในนั้นมันก็จะมีแผนการเกี่ยวกับการตายของพวกคุณระบุเอาไว้ด้วย ซึ่งบางครั้งพวกคุณก็จะวางแผนให้มันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนอื่นๆก็มี เช่นพลังงานที่ทรงพลังอำนาจอันเกิดจากการตายของเด็กคนหนึ่ง หรือจากการฆ่าตัวตายของใครสักคนหนึ่ง เป็นต้น หมายเหตุนะคะ รูปธรรมชีวิตจากต่างมิติทั้งหลายเคยพูดถึงอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวโยงถึงความตายและการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้ ว่าในบางกรณีมันก็ถูกกำหนดให้เป็นไปเพื่อช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางจิตวิญญาณ หรือเพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกของคนอื่นๆก็มี ตัวอย่างเช่น คนบางคนก็วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ก่อนลงมาเกิดว่าจะมาป่วยเป็นอัมพาตเพื่อให้คนรอบข้างดูแลไปตลอดชีวิต เพื่อกระตุ้นความรักความเมตตาในใจของผู้คนเหล่านี้เป็นต้น ส่วนกรณีของความตายนั้น คนบางคนก็วางแผนเอาไว้ว่าจะมาฆ่าตัวตาย เพราะถูกสังคมบีบบังคับในเรื่องบางอย่าง อันเกี่ยวพันถึงความเชื่อดั้งเดิมของสังคมนั้นๆ เพื่อมากระตุ้นให้สังคมนั้นหันมามอง และพิจารณาความเชื่อเหล่านั้นใหม่เป็นต้นจากผู้แปลค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความตายนี้พวกคุณจึงสามารถที่จะวางแผนให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่มีพลังงานอันยิ่งใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะวางแผนให้มันเป็นแค่ศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ที่พวกคุณจะจากโลกนี้ไปเมื่อถึงเวลาอันสมควรก็ได้ด้วย ซึ่งแต่ละกรณีมันก็จะไม่เหมือนกัน ใช่แล้วมันมักจะเกี่ยวข้องกับการทำให้ประสบการณ์ชีวิตจากอดีตชาติเข้าสู่สมดุลด้วยเสมอ และมันก็ยังเป็นพันธสัญญาเพียงชั่วคราวอีกด้วย ดังนั้นมันจึงกำลังรอคอยให้พวกคุณปรับปรุงแก้ไขมันอยู่ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารอยู่ เพราะว่าพลังงานใหม่ได้นำพาการเปลี่ยนแปลงมาสู่ระบบชีวิตและความตายบนโลกมนุษย์แล้ว ดังนั้นเด็กๆอินดิโก้จึงกำลังพากันมายังดาวเคราะห์โลกดวงนี้โดยปราศจากกรรมเก่าจากอดีตชาติติดตัวมาด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงสะอาดจากกรรมเก่าเหล่านี้ นอกจากนี้พวกเขายังมีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่แตกต่างจากของพวกคุณอย่างมากอีกด้วย และพวกเขาก็ยังมีเส้นทางชีวิตที่สามารถเป็นไปได้อยู่เส้นทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน ซึ่งหมายถึงมีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเบื้องต้นที่ได้ร่างเอาไว้ก่อนลงมาเกิดแล้วเหมือนกัน แต่ว่าพันธสัญญานั้นไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนตายตัวแล้ว เพราะว่ายังสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ในภายหลังอยู่ ดังนั้นไคลออนจึงใช้คำว่ามันเป็นแค่ศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ หรือ potential เท่านั้นเองจากผู้แปลนะคะ และพวกเขาก็ยังนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตในอดีตชาติติดตัวมาด้วย และพวกเขาก็มีภูมิปัญญาจากสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้มาแล้วอีกด้วย แต่ว่าพวกเขาก็ตระหนักรู้ด้วยว่า พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเริ่มต้นอันนั้นของตัวเองได้ด้วย นี่แหละคือความแตกต่างระหว่างมนุษย์ในยุคพลังงานเก่ากับมนุษย์ในยุคพลังงานใหม่ละ เพราะว่ามนุษย์ในยุคพลังงานเก่าจะรู้สึกว่าพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของตัวเองเป็นสิ่งที่แน่นอนตายตัวแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้เลย ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะทำตามพันธสัญญาชั่วคราวและเบื้องต้นอันนั้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสิ้นสุดลง นี่แหละคือข้อมูล ความเชื่อที่ว่าพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเบื้องต้นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ จากผู้แปลค่ะ นี่แหละคือข้อมูลที่พวกคุณส่วนใหญ่จะต้องลบล้างมันออกไปล่ะ แล้วเด็กอินดิโก้ล่ะ เขารู้ดีกว่าพวกคุณซะอีก และเขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างด้วย สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขพันธสัญญาเบื้องต้นของตัวเองได้จากผู้แปลค่ะ พวกคุณเคยสังเกตเห็นทัศนคติของเขาไหม เขาเข้ามายังโลกใบนี้ แล้วเขาก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์และเนรมิตในทันทีเลย และเขาก็จะรู้สึกผิดหวังมากที่พวกคุณมองไม่เห็นศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ทั้งหลาย หรือที่พวกคุณเอาแต่จมอยู่ในระบบที่เป็นเส้นตรงบางระบบ หรือที่พวกคุณพยายามที่จะทำตามแต่กฎเกณฑ์เดิมๆอยู่ พวกคุณเคยสังเกตเห็นสิ่งนี้ไหม ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของรูปแบบชีวิตของมนุษย์ยุคใหม่ละ ด้วยเหตุที่แผนการในยุคพลังงานเก่าที่ได้สร้างไว้ให้วัฏจักรของชีวิตและความตายกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลไกแห่งการเรียนรู้เรื่องของกรรมเพื่อสร้างพลังงานขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือโลกนั้นตอนนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วดังนั้นมันจึงมีระบบใหม่เข้ามาแทนที่แล้ว ซึ่งระบบใหม่ที่เข้ามาแทนที่นั้นคือระบบที่สนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพันธสัญญาทางจิตวิญญาณใหม่ได้ซึ่งก็รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเวลาตายอายุไข และแม้แต่บทเรียนชีวิตอีกด้วยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นมากและมันก็นำมาซึ่งความหมายใหม่ของการตายในยุคพลังงานใหม่นี้ด้วย และอีกอย่างมันก็มีความจริงอยู่อีกว่าพวกเราได้เคยบอกพวกคุณไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีมนุษย์โลกจำนวนมากมายที่จะต้องตายจากไปเพื่อหลีกทางให้พลังงานใหม่สำแดงตัวเองออกมาซึ่งตอนนี้พวกคุณก็กำลังเห็นมันอยู่เพราะว่าตอนนี้ทั้งสงครามและโรคภัยไข้เจ็บได้ทำให้จำนวนของผู้ตายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างที่พวกเราเคยบอกเอาไว้แล้ว ตรงนี้มันหมายความว่าอย่างไรมันก็หมายความว่ามีมนุษย์โลกจำนวนมากมายที่ได้ทำพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเอาไว้ว่าถ้าโลกสามารถยกระดับความสั่นสะเทือนขึ้นไปได้สำเร็จจริงๆซึ่งมันก็ทำได้สำเร็จแล้วจริงๆและกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆก็จะขอตายจากไปในช่วงเวลานี้นะสิ แล้วอะไรคือเหตุผลของการทำพันธสัญญาแบบนี้ล่ะและถึงแม้ว่าพวกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกินกว่าที่จะคิดถึงมันก็ตามแต่พวกเราก็จะบอกความจริงกับพวกคุณว่าในยุคพลังงานใหม่นี้มนุษย์โลกสายพันธุ์ใหม่สีอินดิโก้จะทำได้ดีกว่าผู้ที่มีพลังงานเก่าอย่างเทียบกันไม่ติดเลยเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มีพลังงานเก่าหลายคนจึงรีบที่จะจากไปแต่เนิ่นๆเพื่อที่จะได้กลับมาเกิดใหม่ในทันทีในฐานะของมนุษย์สีอินดิโก้บ้างยังไงล่ะซึ่งวิธีการนี้จะช่วยให้สันติภาพบนโลกสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากกว่าวิธีอื่นๆจากมหาเทพไคออน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะพี่ฝนก็มีหลานที่เพิ่งเกิดใหม่อายุแค่เดือนกว่าๆนะคะแต่พัฒนาการเขารวดเร็วมากใครที่มีหลานมีญาติที่เพิ่งเกิดจะสามารถสัมผัสรู้ได้ถึงความจริงตรงนี้ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เด็กเกิดใหม่ในการพัฒนาสำหรับโลกใบนี้นะคะขอให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ